พี่ซื้อซีวิกมาใหม่แล้วครับ
น่าจะใหม่นะคันนี้
โอ้ตัวนี้งามแท้ทรงแบบ ชอบจัง ปีอย่างวะ สิบแปด
แปด อ่ะช่างกล้องอยู่ข้างใน
อ่าเลขไมล์แปดหมื่นโลปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้แอร์ออโต้เบาะหนังรอบคันนะครับ
ตัวนี้น่าจะเป็น อี แอล
แต่ไม่ใช่ปรับไฟฟ้าอ่าเดี๋ยวเปิดออฟฝาโปร่งเปิดแล้ว โอ้โห มองข้างๆอย่างหล่อมองอย่างหน้าข้างหน้าอย่างสวย
รถเดิมๆ ราคาอะไรเนี่ย น่าจะห้าแสนกว่า
ห้าแสนไปปลาย
เออ
ไม่ไม่น่าใช่ห้าแสนนะผมว่าหกแสน
หรอ
เพราะคันนั้น ปีสิบเก้าผมขายอยู่ หกปลาย
อ่ะไม่เป็นไรเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากัน
ครับผม
นะใครสนใจก็ทักเข้ามา คันนี้
โคตรสวยอ่ะ รอ ดูดีมีสไตล์
อ่าแถมแถมกุมารให้หนึ่งคน
แถมหนุ่มรอไปอีกหนึ่งคน
<laughs>
รถผมไม่ชอบแล้วครับผมอยากได้หนุ่มรอในรถครับ เอฟ ซี ก็จะบอก
เอฟ ซี ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
<laughs>
อ่า
เดิมทั้งคันคันนี้
ครับผม
นะ
ก็สวยเลย
ราคาเดี๋ยวว่าอีกทีได้เป็นหน้าห้าไปปลายไม่ก็หกต้น
ห้าไปปลายหกต้นๆประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิด
ๆแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
อ่า
บางทีรถเข้าใหม่เลยเราไม่ดูรายการนะ
คือ เอฟ ซี ก็ชอบถามว่าทำไมพี่บิ๊กไม่ชอบไม่ชอบบอกราคาในคลิปครับ
รีวิวเอง ทำไมรู้ไหมเพราะว่าเวลาบอกว่าคุณก็ไม่สนใจพวกผมไง
อ๋อ
ถูกป่ะพอบอกเสร็จปุ๊บอ่ะรู้แล้วนี่มันไม่มีค่าแล้วไงไม่ไม่มีค่าต่อการติดตาม
อ่า ไม่มีแล้วอยากอยากให้ทักเข้ามาหาก่อน
อ่ะก็เหมือนบอกทุกอย่างแล้วจะไปติดตามอะไรอ่ะ
อ่า
เอาเราก็ต้องค่อยๆจีบมันไป
โอ้ มันเป็นเทคนิคเหรอโอ
ใช่ คือจะได้รู้ด้วยว่าใครสนใจจริงไม่สนใจจริง
้ เออเออเออข่าวท้า
สนใจจริงก็ทักมาถ้าเกิดคุณไม่สนใจคุณก็แค่เลื่อนผ่านไปจบ
อ่าสุดยอด
ว่าผมเคยบอกแบบหมดเปลือกแล้วสุดท้ายก็ไม่ผมหมดค่า
อืม เลื่อนผ่าน
เออหมดค่าไง
ครับ
เราก็ต้องแบบกึกกักกึกกักกันหน่อยให้มันแบบมีอะไรให้พอได้ถามบ้าง
เก็บไว้นิดนึง
เก็บไว้สักนิดนึง
อย่างน้อยทักมาถามก็ดีใจแล้ว
ใช่ทักมาไม่ซื้อไม่เป็นไรทักให้มีอะไรหน่อย นะ ไม่จริงๆบอกได้แหละแต่บางทีพูดตรงกูลืม
ลืม เอาง่ายๆเลยคือลืม
เออ
จำไม่ได้
กูพูดดูดีไปแล้วแหละนะจริงๆมันลืม
รถต้องสี่ร้อยกว่าคัน
เออบางทีเราแค่แบบรู้ว่าประมาณปีนี้นะราคาคร่าวๆประมาณนี้รายละเอียด
ครับ อืม
detail อ่ะเดี๋ยวถามอีกทีก็ได้
เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละคันมันไม่เท่ากัน
แต่ใจจริงอ่ะก็อยากให้ทักถามเลยไม่ต้องเกรงใจ
ใช่ครับ
นะไม่ซื้อไม่ว่าเลยแค่ทักถามก็ดีใจแล้วเพราะว่าบางที
อืม
ลูกค้าไม่กล้าถามอ่ะ เราก็ไม่รู้เป็นไร
แม่น
เราก็อยากจะเราก็อยากเออ
ลูกค้าติดลูกเกรงใจ
เออไม่ต้องเกรงใจเลยมาที่เนี่ยไม่ต้องมาซื้อก็ได้มามาปรึกษามากินข้าวมาอะไรได้หมด
ครับ แม่นครับ
นะอ่ะโอเคครับยังไงฝากบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์เป็นเจ้าของปั๊มพิพลสั่งลุยซ่อนน้องจะเต็มมั่งมีสีสุขแล้วก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวแถมมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ Honda ในปัจจุบันนี้ครับสวัสดีครับ